จักรพรรดิอัปลักษณ์ตอน เป็นพ่อบ้านวังหลวงไม่ใช่ของง่ายตอนที่สาม ตูม ระหว่างที่จักรพรรดิผิงอูตี้เดินกลับจากประชุมเช้าก็เห็นนางกำนัลสวยฉกรรจ์นางหนึ่ง ตกลงไปในสระน้ำริมทางเข้าโดยบังเอิญจางผิงทำท่าจะเข้าไปช่วยแต่จักรพรรดิหนุ่มรั้งเอาไว้ ทำอะไรของเจ้าอ่ะนางจะจมน้ำตายอยู่แล้วนะน้ำในสระตื้นแค่นั้นจมอย่างไรก็ไม่ตายหวงฟูเจียตอบเนิบเนิบเมื่อจักรพรรดิและจางกงกงไม่เคลื่อนไหวหรือมีคำสั่งใดๆองครักษ์และข้ารับใช้ที่ตามเสร็จจึงพากันยืนนิ่งไม่ไหวติง นางกำนัลคนนั้นตกน้ำได้เหมาะเจาะนักเครื่องสำอางบนหน้าไม่เลอะแม้แต่นิดเดียว มีแต่เพียงชุดกระโปรงผ้าแพรที่เปียกน้ำจนแนบรู้ลู่ไปกับเรือนร่างเผยให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งยั่วตายั่วใจนัก รูปร่างไม่เลวจริงๆหญิงสาวไม่เป็นอะไรถึงชีวิตจริงๆซ้ำตอนยัง เป็นต้นฤดูร้อนอย่างมากแค่เจ็บไข้นิดหน่อยพ่อบ้านจางเอ่ยชมอย่างจริงใจโดยไม่รู้ว่าคำชมของเขาทำให้บางคนตาลุกช่วยด้วยช่วยด้วยฝ่าบาทช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะ ถ้านางจะเสียขวัญจนไม่ทันสังเกตระดับความลึกของน้ำในสระแขนทั้งสองข้างพุยน้ำผับๆจนน้ำพุ่งกระเซ็นเข้ามาในอากาศดูแล้วเหมือนหญิงงามลงเล่นน้ำมากกว่า มากกว่าคนที่กำลังกระเสือกกระสนให้ตัวเองจมน้ำตายหวงฟูเจียมองกำนัลคนนั้นเงียบๆอยู่นาน ผ่านไปได้สักพักหนึ่งจางผิงก็รู้เรื่องรู้ทันความคิดของนางแล้วเช่นกันพอรู้แล้วก็น่าสงสารคนเราแค่ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดกันทั้งนั้น ใครบ้างอยากจะทรมานตัวเองให้ลำบากเล่นๆเขาเบิกมือวูบให้พวกองครักษ์ลงไปลากนางขึ้นฝั่งองครักษ์พวกนี้รับคำสั่งจากจางกงจงจนเป็นเรื่องปกติแล้วจึงรีบกระโดดลงสระโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงสองคนและช่วยนางกำนัลขึ้นมาคนในปกครองเจ้าจัดการเอาเองก็แล้วกันหวงฟูเจียบอกแล้วเดินไปนั่งบนม้าหินในอุทยานเห็นได้ชัดว่ากำลังรอดูอย่างสนุกสนานว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างข้ารับใช้คนอื่นๆ ตามไปยืนข้างหลังนายหนึ่งหัวขณะที่พวกองครักษ์กระจายตัวกันยืนล้อมอารักขาเจ้านายอย่างมีประสิทธิภาพจางผิงมองนางกำนัลที่ถูกหิ้วขึ้นจากน้ำพลางลูบคลำที่มีแม้แต่ไรหนวดของตัวเองเขากำลังกัดกลุ่มอยู่หรือเปล่าเลยถ้าคิดอย่างนั้นก็ดูถูกกันเกินไปละจางผิงคนนี้ปักกัดตีนถีบอยู่ในวังหลวงมานานปีรั้งตำแหน่งหัวหน้าขันทีอีกปีกว่าเรื่องขี้ผงแบบนี้ไม่ขนามือนักหรอก พ่อบ้านจางให้องครักษ์พาตัวนางกำนัลมาตรงหน้ากระแอมทีหนึ่งและเอ่ยถามคนที่อยู่ตรงหน้ารายงานตัวสิชื่อแซ่อะไรทำงานตำแหน่งไหนรับใช้ใครบอกข้ามาให้ละเอียดได้รู้ว่านี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากนางกำนัลพยายามตั้งสติก่อนจะตอบเสียงอ่อนหวานบ่าวมีนามว่าซุยเซียนเอ๋อเป็นนางกำนัลไร้ขั้นเวลานี้ถวายงานอยู่ตำแหน่งพระสนม เหยียนเจ้าอี้เจ้าค่ะ แต่เมื่อเป็นคนของพระสนมเหยียนเจ้าอี้เจ้ามาอยู่แถวนี้ได้อย่างไรกันเออเออตอบมาตามความจริงนะเจ้าค่ะนางชม้อยตาไปทางจักรพรรดิผิงอุตี้แวบหนึ่งประกายยั่วยวนในในตาทำให้หวงฟูเจียผู้ไม่สนใจผู้หญิงอดจะนึกสนุกไม่ได้หญิงสาวนางนี้ช่างกล้านักหากเขาเป็นจักรพรรดิที่ดีแต่อยู่ในวังหลวงไม่เคยได้ออกไปเห็นโลกภายนอกก็คงจะหลงเสน่ห์นางทันทีเลยก็ได้จางผิงมานี่สิ เจ้าของชื่อหันไปมองเห็นจักรพรรดิหนุ่มกำลังกระดิกนิ้วเรียกตนจึงเดินเข้าไปหาด้วยไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร พระบาททรงมีสิ่งใดจะบัญชาฝ่ายตรงข้ามกวักมือเรียกเข้ามาใกล้ๆและกระซิบตรงริมหูเจ้าต้องเรียนรู้จากนางให้มากๆนะเรียนรู้อะไรกันจางผิงถามด้วยความงุนงง หวงฟูเจียแซงทอดถอนใจลองสังเกตสายตาสีหน้ากิริยาท่าทางของซุยเซียนเอ๋อคนนั้นให้ดีแล้วเจ้าจะรู้เองว่าข้าอยากให้เจ้าเรียนรู้อะไรคนฟังผงะไปหรือว่านางกำนัลคนนี้จะมีวรยุทธ์ล้ำเลิศอืมต้องใช้แน่อย่างนั้นมีหรือเขาจะดูไม่ออกคิดได้เช่นนี้จางผิงก็เดินเข้าไปหานางกำนัลแล้วกวาดตาพิจารณานางอย่างละเอียดถี่ถ้วนหาแรกซุยเซียนเอ๋อยังจะเต้นตุ่มตุ่มต่อมต่อมได้ไม่เข้าใจว่าเหตุใดจึงได้ถูกจางกงกงจ้องเอาจ้องเอาเช่นนี้เมื่อคิดดูดีๆแล้วก็พบว่าเมื่อครู่จางกงกงไม่ได้มองนางอย่างนี้แต่พอถูกจักรพรรดิเรียกเข้าไปกระซิบกระซาบอะไรเท่านั้นแหละ ก็มีท่าทางสนอกสนใจนางขึ้นมาทันทีหรือว่าหญิงสาวตื่นเต้นกับตัวเองอยู่ในใจเพราะว่ายังแสร้งทำท่าทางอ่อนหวานสงบเสงี่ยมแก้มน่าสงสารปกปิดความยินดีเอาไว้อย่างแนบเนียน เจ้ายังไม่ได้บอกเลยว่ามาทำอะไรแถวนี้แล้วทำไมถึงตกน้ำได้จางผินเห็นนางนิ่งเงียบเอาแต่ชะม้อยชะไม้ตามองไปข้างหลังเขาเลยเป็นฝ่ายถามซ้ำเสียเอง ซุยเซียนเอ๋อดึงสติกลับคืนมาและรีบตอบเสียงหวานหยดบ่าวเห็นพระสนมทรงมีท่าทางเศร้าสร้อยหงอยเหงาสีพระพักตร์หม่นหมองจะทรงดูมีชีวิตชีวาต่อเมื่อได้เห็นดอกไม้สวยๆงามๆเท่านั้นคราวก่อนที่เดินผ่านอุทยานบ่าวเห็นบัวในสระเริ่มชูดอกตูมก็เลยอยากมาเก็บสักสองดอกไปปล่อยในอ่างถวายพระสนม นึกไม่ถึงว่าดินตรงริมตลิ่งรื่นนัก บ่าวมัวแต่เก็บห่วงดอกบัวไม่ทันระวังจึงลื่นตกไปในสระจนพลอยรบกวนการเสด็จของฝ่าบาทช่างน่าละอายเหลือเกิน พูดมาถึงตรงนี้นางก็ยกมือปิดหน้าทว่าปลายนิ้วก้อยทั้งสองข้างกระดกขึ้นเล็กน้อยจึงพอมองเห็นใบหน้าเรียวเล็กผ่านง่ามนิ้วได้บ้างความ ดวงเนตรงามลอบชำเลืองแลไปทางจักรพรรดิผิงอุตี้อย่างเอียงอาย หากคนถูกมองเป็นจักรพรรดิผู้ฝักใฝ่กามมคุณจะต้องเกิดความกำหนัดขึ้นตรงนั้นและพานางไปเอ็นดูในตำหนักบรรทมทันทีให้สมอยากแต่น่าเสียดายที่หวงฟูเจียเป็นจักรพรรดิโรคจิตส่วนสำคัญท่อนร่างจะตื่นตัวกับพ่อบ้านประจำวังหลวงผู้มีหน้าตาธรรมดาแต่วรยุทธ์เลิศล้ำเพียงคนเดียวดังนั้นมิใหญ่ว่าซุยเซียนเอ๋อจะพยายามทอดสะพานเชิญชวนให้ก้าวข้ามอย่างไรเขาก็เพียงแค่มอง ทว่าสมองเต็มด้วยภาพเรือนร่างมีตำหนิของใครบางคนอย่างมากก็แค่ทอดถอนใจด้วยความเสียดายว่าหากจางผิงรู้จักเล่นจริตอย่างผู้หญิงคนนี้บ้างคงดีไม่น้อยไม่ต้องมากหรอกแค่เดือนละหนึ่งครั้งเขาก็คงพอใจแล้ว ถึงจางผิงจะทึ่มสักแค่ไหนก็ไม่ใช่คนโง่เพราะเห็นสีหน้าสีตาของนางกำนัลซุยเสียนเอ๋อก็บรรลุได้ว่าตัวเองถูกจักรพรรดิยอมวิปริตแกล้งเอาอีกแล้วถึง เจ้าตัวเจ้าอยากให้เหยียนเจ้าอี้เบิกบานขึ้นใช่ไหมได้เลยต่อไปคอยปฏิบัติรับใช้เหยียนเจ้าอี้ให้ดีก็แล้วกัน จางผิงเดินเข้าไปหาองครักษ์นายหนึ่งพูดอะไรด้วยสองสามคำจากนั้นองครักษ์ก็เดินไปทำตามคำสั่งไม่นานนักก็กลับมาพร้อมบัวตูมสองดอก อยากได้ดอกบัวใช่ไหมข้าเห็นเจ้าทำเพื่อเจ้านายหัวใจน่าชื่นชมเอาดอกบัวสองดอกนี้ไปถวายพระสนมเถิดไปอ้อแล้วก็ฝากทูลพระสนมด้วยว่าฝ่าบาททรงสงสารพระนางเหงาง้อยอยู่ในวังหลวงภายในวันสองวันนี้ส่งขันทีไปแสดงมหรสพให้ทอดพระเนตรพระนางจะได้ทรงสำราญขึ้นขอบพระทัยฝ่าบาทที่ทรงเมตตาสุยเซียนเอ๋อเข้าข้างตัวเองเป็นตุเป็นตะว่าจักรพรรดิหนุ่มเป็นผู้มอบดอกบัวสองดอกนี้ให้นางรับดอกไม้ไว้ด้วยสองมืออย่างทนุถนอมแล้วชำเลืองมองจักรพรรดิผิงอูตี้ด้วยแววตาหยาดเยิ้มอีกครั้ง ส่วนเหยียนเจ้าอี้นะหรือในวังหลวงมีใครมารู้บ้างว่าจักรพรรดิไม่สนใจใยดีเหยียนเจ้าอี้แม้แต่นิดเดียวนับแต่วันที่นางได้เป็นเจ้าอี้มาจนถึงวันนี้จักรพรรดิยังไม่เคยไปเหยียบตำหนักของนางเลยด้วยซ้ำหากไม่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดไม่แน่ว่าป่านนี้นางอาจถูกส่งมาอยู่ตำหนักเย็นแล้วก็ได้ถึงจะล่วงเข้าฤดูร้อนแต่เจ้าเปียกโชกไปทั้งตัวอย่างไรก็กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยเร็วดีกว่ามัวแต่โอ้เอ้ประเดี๋ยวจะไม่สบายเอา ขอบคุณท่านกจางกงกงที่ห่วงใยซุยเซียนเอ๋อซุกหน้าหลังดอกบัวพรางคลี่ยิ้มเอียงอายช่างเป็นภาพที่เหมาะสำหรับกับสำนวนที่ว่าบุปผาและนารีล้วนขับเน้นความงามของกันและกันเสียจริงหน้าตาก็สวยจางพิงอดนึกชมในใจไม่ได้ซุยเซียนเอ๋อจากไปอย่างอ้อยอิงทิ้งจักรพรรดิผิงอูตี้และทุกคนในที่นั่นไว้กับความคิดต่างๆนานาพวกข้าหลวงที่ตามเสด็จมาด้วยล้วนแต่ทำหน้าเหยียดหยามพลางนึกด่าซุยเซียนเอ๋อว่าแพทย์สยาอยู่ในใจแต่คิดๆดูก็น่าสมเพชที่นางทำได้แค่ฝันลมๆแล้งๆส่วนเหล่าองครักษ์ในที่นั่นมีความคิดตรงไปตรงมากว่ากันเยอะใครเล่าจะไม่ชอบผู้หญิงสวยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหญิงสาววัยกำดัดที่ขาวผ่องเป็นยองนวลไปทั้งตัว ดูรูปร่างนางไปเฮ้อน่าเสียดายที่จักรพรรดิผู้เกรียงไกรของพวกเราอานินัก นิยมอนุรักษ์ป่าไม้ซ้ำยังอนุรักษ์มาหลายปีดีดักยังไม่มีท่าทีว่าจะเบื่อหญิงงามดังใดอยากเข้ามานั่งชูคอในวังหลวงคงทำได้แค่รอ รอวันที่รูปโฉมของท่านพ่อบ้านล่วงโรยไปตามวัยแต่จางกงกงผู้นั้นมีรูปโฉมให้พูดถึงด้วยหรือนี่ขนาดไม่มีนะน่ากลัวว่าต่อให้มีหญิงสาววาสนาสูงได้เป็นฮองเฮาในอนาคตจางกงกงของพวกเราก็ยังคงเป็นที่โปรดปรานเหมือนเดิมอยู่ดีองครักษ์คนสนิทบางส่วนเคยเป็นสหายร่วมสมรภูมิกับจักรพรรดิผิงอูตี้เมื่อครั้งอยู่ด่านเยี่ยนเหมินจึงรู้ตื้นลึกหนาบางมากกว่าคนอื่นว่าสำหรับในเหนือหัวของพวกตนแล้วขันทีนามจางผิงผู้นี้ไม่ได้เป็นเพียงข้ารับใช้ธรรมดาธรรมดาไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลยลำพังแค่ผลงานทางการศึกที่จางผิงสร้างไว้ระหว่างประจำอยู่ชายแดนหากเจ้าตัวไม่ใช่ขันทีเชื่อแน่ว่าจะต้องได้รั้งตำแหน่ง หนึ่งในแม่ทัพใหญ่ของราชการนี้แน่นอนและหากจางผิงเป็นผู้หญิงเหล่าขุนนางก็จะไม่ต้องปากเปียกปากแฉะกันอีกต่อไปเพราะตำแหน่งฮองเฮาต้องตกเป็นของคนผู้นี้เป็นแม่นมั่น ได้ยินกันอยู่บ่อยๆไม่ใช่หรือว่าจักรพรรดิมักจะขู่จางผิงว่าถ้าหากไม่ยอมขึ้นเตียงด้วยจะแต่งตั้งเป็นฮองเฮาอันที่จริงต่อให้ไม่ใช่ผู้หญิงหากจางผิงแสดงท่าทีว่าต้องการตำแหน่งนี้เพียงน้อยนิดประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ต้าเอียคงได้พลิกโฉมหน้าใหม่ฮองเฮาคนแรกที่มาจากขันที ในบรรดาทุกคนที่อยู่ตรงนั้นดูเหมือนจางผิงจะคิดน้อยที่สุดแล้วพอเพราะพอเห็นว่าจัดการแก้ปัญหาได้เรียบร้อยก็หันไปเชิญจักรพรรดิหนุ่มให้เดินต่อหวงผู้เจียเอาแต่เงียบและคิดว่าวันนี้ยังต้องทำอะไรอีกบ้างแล้วเร่งฝีเท้าเดินไปยังห้องส่งพระอักษรโดยเร็ว หลังง่วนอยู่กับงานได้สักประมาณหนึ่งชั่วยามจางผิงก็ถามขึ้นว่าวันนี้จะให้ตั้งโต๊ะมื้อกลางวันไหมหวงฟูเจียตอบต่อเมื่ออ่านตรวจรายงานจนเสร็จไปอีกหนึ่งฉบับสั่งให้คนไปตั้งโต๊ะในอุทยานวันนี้เราจะกินมื้อเที่ยงด้วยกันที่นั่นเข้าท่าดีวันนี้อากาศดีบัวในสระก็ออกดอกสลอนสลอนเหมาะที่จะนั่งจิบเหล้าชมทิวทัศน์จริงๆด้วยความที่ไม่ได้ผ่อนคลายมานานแล้วจางผิงจึงยิ้มกว้างจนเห็นเขี้ยวเล็กๆตรงมุมปาก พอเห็นฝ่ายตรงข้ามยิ้มหวงฟูเจียก็ยิ้มบ้างเพียงแต่ว่ารอยยิ้มของเขาออกจะเจ้าเล่ห์น่ากลัวอยู่สักหน่อย อุทยานในวังหลวงกินเนื้อที่กว้างขวางพวกข้ารับใช้เลือกศาลาริมสระน้ำตั้งโต๊ะมื้อกลางวันง่ายๆตามคำสั่งของจักรพรรดิผิงอู่ตี้แม้จะบอกว่าง่ายแต่เผื่อเนื้อที่สำหรับวางอาหารและอุปกรณ์ ต่างๆและก็ยังโต๊ะ เต็มโต๊ะกลมอยู่ดีเนื่องจากกลัวว่าเครื่องเสวยจะเย็นชืดข้ารับใช้ประจำโต๊ะเสวยจะทยอยยกอาหารขึ้นโต๊ะทีละจานโดยกะให้พอดีกับเวลาที่จักรพรรดิใช้ระหว่างมื้อตัวจักรพรรดิเองก็เคยชินกับความคิดอาหารแค่จานละคำกว่าจะขึ้นโต๊ะหมดก็เกือบอิ่มพอดีแต่จักรพรรดิผิงอูตี้ไม่ชอบรอและไม่ชอบให้ใครมายืนมองเวลากินข้าวจึงสั่งให้ตั้งอาหารจานเย็นเรียกน้ำย่อยไว้บนโต๊ะก่อนเมื่อตนกับจางผิงนั่งประจำที่เมื่อไรก็ยกอาหารที่เหลือออกมาทั้งหมดในคราวเดียว หลังกินข้าวเสร็จจางผิงใช้น้ำอุ่นๆเช็ดหน้าตาเช็ดหน้าตามือไม้ตามความเคยชินและทอดตามองบัวในสระ เม็ดบัวเอ้ยฝักบัวเอ้ยของดีทั้งนั้นจำได้ว่าแถวบ้านข้ามีบ่อน้ำตามธรรมชาติอยู่หลายบ่อบ่อหนึ่งมีบัวทุ่งขึ้นอยู่ด้วยบ่อนี้จะมีปลาเยอะสุดตอนนั้นข้ายังไม่รู้จักประโยชน์ของบัววันๆเคยสนใจแต่จับปลาเลยสนใจแต่จับปลาไว้ว่างๆพวกเราลงใต้กันนะได้ยินว่าที่นั่นมีสระบัวกว้างสุดลูกหูลูกตาพวกเราจะนั่งเรือชมดอกบัวไปพลางเกะแกะเม็ดบัวกินไปพลางต้องสนุกแน่นอน จางผิงทำหน้าคาดหวังหวงฟูเจียไม่ตอบเขาเป็นจักรพรรดิใช่ว่าเวลาไปไหนมาไหนได้ตามใจชอบแต่กระนั้นก็ยังจดจำคำพูดของอีกฝ่ายเอาไว้ หมายใจว่าสักวันจะพาจางผิงไปเที่ยวเจียงหนานนั่งเรือติดประทุนลำน้อยลอยอ้อยอิงในสระบัวกันสองคนช่วงก่อนหน้านี้เจ้ายุ่งกับอะไรอยู่เห็นหลิวฉุนบอกว่าเจ้าเกิดถูกขันใจหนุ่มถูกใจขันทีหนุ่มน้อยหน้าสวยคนหนึ่งเข้าหรือดูจากสีหน้าท่าทางแล้วเรื่องนี้น่าจะหมักบ่มในใจของหวงฟูเจียมานานทีเดียวจางผิงที่กำลังดื่มชาแทบสำลักจนหายใจไม่ออกแค่ๆหลิวชุนไม่มีทางพูดแบบนี้แน่เจ้านั่นแหละฟุ้งซ่านไปเองข้ารู้ว่าข้าอัปลักษณ์หวงฟูเจียยกมือลูบหน้าและทอดถอนใจถ้าหากเจ้าไปชอบคนอื่นจริงข้าก็ไม่ตำหนิเจ้าหรอกใช่สิเจ้าไม่ตติเจ้าไม่ตำหนิข้าแต่จะทำลายวรยุทธ์ข้าและจับข้าขังไว้ในตำหนักบรรทมไม่ให้ออกไปไหนทั้งนั้น จางผิงกรอกตามีหรือเขาจะไม่รู้ว่าคนคนนี้คิดอะไรอยู่ฝ่ายตรงข้ามเหยียดยิ้มทะมึนโดยไม่ปฏิเสธขันทีหนุ่มน้อยหน้าสวยอะไรกันเล่าขันทีคนนั้นชื่อว่าเหมยกูถิงข้าไปเจอเขากำลังล้างกระโถนตรงริมแม่น้ำหลังวังหลวงเนื้อตัวมีแต่รอยแผลตอนนั้นอากาศหนาวจัดแต่เขาออกมาล้างกระโถนตรงริมน้ำ ตรงริมน้ำแต่เช้ามือทั้งสองข้างเต็มไปด้วยแผลอยู่เลยมาแช่น้ำแบบนั้นเลยยิ่งเปื่อยรู้จักจำนวนกระโถนที่อยู่ข้างหลังข้าก็รู้แล้วว่าพวกขันทีอื่นจงใจแกล้งโยนงานของตัวเองมาให้เขาทำเหมยกูถิงนะชื่อไม่เหมาะกับเป็นขันทีเลยนะรับรองว่าเจ้าต้องไม่เชื่อแน่ว่าเขามาจากไหนหืมหวงฟูเจียสนใจติดหมัดข้าเห็นเขาเข้าเลยเกิดสงสารเลยถามโน่นถามนี่แต่ปรากฏว่าเขาไม่มองข้าด้วยซ้ำ จักรพรรดิหนุ่มแค่นยิ้มบอกว่าเหลี่ยมจัดหมายความว่าอย่างไรหวงฟูเจียทำตาคว้างใส่คนถามมีแต่คนซื่อบื้ออย่างเจ้านี่แหละที่คิดว่าเขาน่าสงสารลองคิดดูสิจริงอยู่ว่าในวังหลวงมีขันทีมากมาย เขาอาจจะไม่รู้จักหน้าที่ เขาอาจไม่รู้จักเจ้าหน้าเจ้าที่เป็นพ่อบ้านประจำวังหลวงแต่เสื้อผ้าที่เจ้าใส่ก็ต้องบอกอยู่ตรงๆแล้วไม่ใช่หรือว่าเจ้าเป็นใคร คนที่อยู่ในวังหลวงไม่ทางดูไม่ออกแน่แต่นี่เจ้านี่นี่แต่นี่เขาเห็นเจ้าและทำเหมือนไม่เห็นถามอะไรก็ไม่หือไม่อือไม่ต้องบอกรู้ว่าจะเรียกร้องความสนใจจากเจ้าเขาอาจจะจงใจรนหาใจหาที่ตายก็ได้นี่คงคิดว่าถ้ายั่วข้าให้โมโหข้าจะได้สั่งประหารเขาจางปิงให้ผลอย่างไม่ยอมแพ้สัญชาตญาณบอกว่าเหมยกูถิงไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์มากเหลี่ยมแบบนั้นเขาเป็นขันทีนะมีหรือจะไม่เคยได้ยินเรื่องของเจ้าถ้าหากพ่อบ้านประจำวังหลวงเป็นหูหลงเหมือนเมื่อก่อนยังเพราะว่าเอะอะก็สั่งประหารลูกน้องแต่เจ้าทำแบบนี้นะหรือ ไม่รู้แหละถ้าเขาจะทำตัวให้ข้าสนใจแล้วอย่างไรล่ะข้าไม่อยากให้เขาคิดสั้นอยู่ดีนั่นแหละจางผิงจำได้ว่าข้าเคยบอกไปหลายครั้งแล้วนะว่าจะทำอะไรให้มาปรึกษาข้าก่อนใครเอ่ยจะร่วงรู้ความหนักใจของจักรพรรดิเช่นเขาได้จางผิงขยับเก้าอี้เข้าไปใกล้มองซ้ายมองขวาเมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในระยะสายตาก็ยื่นหน้าไปกระซิบตรงริมหูอีกฝ่ายข้าอยากเลี้ยงคนไว้ใช้งานหืมหวงฟูเจียฉวยโอกาสเกลือกแก้มเข้ากับฝ่ายตรงข้ามอยากเล่นสิอย่าเล่นสิจะบอกอะไรให้ข้ากำลังวางแผนเขี่ยพวกขันทีตัวใหญ่ๆที่ทุจริตในหน้าที่ออกไปอยู่เรื่องนี้เองหรือและทำท่าเสียลึกลับซับซ้อนเฮ้ยอย่าได้ดูถูกขันทีเชียวนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่นึกว่าตัวเองเป็นจักรพรรดิแล้วจะไม่เห็นพวกเราอยู่ในสายตาถ้าหากพวกเราคิดจะเล่นงานใครสักคนแล้วก็โอกาสมีถมเทพวกเราหรือเจ้าเล่นงานข้าหรือ ไม่ต้องมายียวนจางผิงขึงตาใสก็ได้พวกมันตอนนี้ที่ข้าต้องระวังตัวแจทุกฝีก้าวเพราะไม่อยากบีบให้พวกมันเลือดเข้าตาแล้วทำอะไรแบบหมาจนตรอกข้าเลยรวบรวมหลักฐานมามัดตัวให้ได้เสียก่อนจากนั้นก็ชุบเลี้ยงคนที่จะมารับช่วงงานต่อสุดท้ายค่อยหาโอกาสกำจัดพวกมันทีเดียวให้สิ้นซาก ฆ่าทิ้งแบบลับๆก็หมดปัญหาแล้วไม่ใช่หรือแม้จะรู้ว่าขันทีมีอำนาจในวังหลวงมากแค่ไหนแต่หวงฟูเจียก็ยังไม่เห็นคนพวกนี้อยู่ในสายตา เพราะสำหรับเชื้อพระวงศ์แล้วไม่ว่าจะขันทีหรือนางกำนัลก็ล้วนแต่เป็นขี้ข้าทั้งสิ้น เฮ้อท่านพ่อบ้านตบไหล่นายหนึ่งหัวของตัวเองเจ้าไม่ใช่ขันทีไม่รู้จักพิษสงของขันทีหรอกข้าไม่เถียงว่าเจ้าฆ่าพวกมันทิ้งแบบลับๆได้แต่สิ่งที่พวกมันควบคุมอยู่เจ้าก็มีวันได้กลับคืนมานะหมายความว่าอย่างไรอันที่จริงหวงฟูเจียวาดฝันให้จางผิงนั่งอยู่วงแขนตนจิบเหล้าอ่อนๆไปพลางกระซิบกระซาบคำรักไปพลางถ้าเป็นได้จริงจะดีแค่ไหนกันนะแต่เขารู้ดีว่านี่เป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆของตนเท่านั้นเพราะไม่มีทางเป็นจริงนี่แหละถึงได้ยิ่งโหยหาเจ้าคิดว่าข้าวของในวังหลวงหลุดออกไปข้างนอกได้อย่างไรล่ะ คิดว่าทำไมภาพอักษรหรือตำราโบราณของวังหลวงได้มีฉบับปลอมแพร่หลายในหมู่สามัญชนแล้วไหนจะทองคำเงินแพรพันที่พวกมันโกงกินไปอีกล่ะไม่อยากได้คืนบ้างเลยหรืออีกอย่างก็ไม่ใครรู้ดีว่าสมบัติล้ำค่าหายากที่เป็นของจริงน่ะอยู่ในวังหลวงหรืออยู่ข้างนอกกันแน่ถูกละว่าเจ้าเป็นจักรพรรดิแต่เจ้าดูออกหรือหมดว่าสมบัติที่บรรพบุรุษเจ้าสั่งสมมาชิ้นไหนเป็นของจริงบ้าง คนถูกถาม หมุนหัวคิ้วเขาไม่ได้ใส่ใจในคลังสมบัติสักเท่าไหร่แต่การมีขโมยอยู่ในบ้านนั้นเป็นอีกเรื่อง ข้ารู้ว่าเจ้าไม่สนใจของพวกนั้นแต่ถ้าปีไหนเกิดภัยธรรมชาติของที่เจ้าไม่อาจเห็นข้าอาจทำประโยชน์ให้อย่างมากเลยก็ได้เอาออกไปขายคุณนางผู้ใหญ่หรือคหบดีทั้งหลายแค่นี้ก็ได้เงินมาช่วยชาวบ้านให้พ้นภัยได้แล้วดีกว่าปล่อยให้ท้องพระคลังว่างเปล่าตั้งเยอะจางผิงหึงหงฟูเจียจับมือเจ้าตัวไว้และพูดอย่างตื้นตันเจ้าช่างเป็นเมียที่ดีเหลือเกินจางผิงเลยเสยหมัดใส่ก่อนจะตีหน้ายักษ์ยกเก้าอี้ไปอีกนั่งอีกด้านหนึ่งของโต๊ะขณะที่ฝ่ายตรงข้ามหัวเราะลั่นอย่างอารมณ์ดีข้ารับใช้ได้ยืนรอถวายงานห่างจากศาลาออกไปประมาณสามจังแอบเงยหน้าขึ้นมองด้วยความฉงน เพราะหาได้ยากที่นายหัวจะรื่นรมได้ถึงเพียงนี้แต่ละคนพากันทอดหายใจอยู่เงียบๆจางกงกงนี่แหละเก่งกาจที่สุดแล้วอย่างพวกเขานะอย่าว่าแต่จะทำให้จักรพรรดิหัวเราะเลยแค่เข้าใกล้กว่าปกตินิดเดียวเนื้อตัวยังสั่นพับๆเป็นเจ้าเข้าเจ้าสืบรู้อะไรบ้างเพราะตระหนักดีว่าหากเอาแต่หัวเราะไม่เลิกยอดฝีมือตรงหน้าจะต้องสะบัดก้นหนีไปแน่หวงฟูเฉียจึงหุบยิ้มและปั้นหน้ายิ้มอย่างเคร่งเครียดในบรรดาหน่วยงานทั้งยี่สิบเอ็ดกองของวังหลวงไม่มีกองไหนสะอาดเลยแม้แต่กองเดียวถึงตอนแรกจะไม่อยากรวมหัวแต่สุดท้ายก็ต้องทำเพื่อปกป้องชีวิตตัวเองก่อนหน้านี้หัวหน้าขันทีหูหรงกับอดีตฮองเฮาสมรู้ความคิดกันอดีตของเรานึกว่าหูหรงเป็นหมากตัวสำคัญที่คอยช่วยโอรสของนางหรือก็คืออดีตรัชทายาทเอาเข้าจริงหูหรงเพียงแค่ต้องการอาศัยจุดนี้กอบโกยผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองเท่านั้นพอทั้งหูหรงและอดีตฮองเฮาเสื่อมอำนาจไปพวกขันทีกับนางกำนันขั้นสูงๆที่เคยฉ้อราษฎร์บังหลวงด้วยกันก็มุดลงใต้ดินกันหมด หัวโจกในตอนนี้น่าจะเป็นหัวหน้ากองปกครองกับหัวหน้ากองคลังโดยมีหัวหน้ากองพิมพาภรณ์กับกองโภชนาเป็นผู้ช่วยรวมหัวกันแท้กินสาวราชกุลหวงฟู่ของเจ้าเงียบๆต่อไปเรื่องนี้รุนแรงกว่าที่คิดไว้มากนักหวงฟูเจียที่ไม่มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับขันทีและนางกำนันมาตั้งแต่เด็กถึงหน้าเย็นเยียบปานแดงรูปปีกาที่แผ่ขยายตั้งแต่วางคิ้วเป็นสีเข้มจัดจนแทบหลั่งเลือดสมควรตายจริงๆคำได้เอ่ยออกมาอย่างเคียดแค้นให้จางผิงถอนหายใจเฮือกเป็นพ่อบ้านให้จักรพรรดินี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ บอกให้มาหมดว่าเจ้าสืบรู้อะไรบ้างหวงฟูเจียสั่งด้วยใบหน้าบึ้งตึงพะยะค่ะฝ่าบาท จบตอนครับขอบคุณครับ